ตอนที่ 3 รางวัลและความภาคภูมิใจ Best Practice ประจำปีการศึกษา 2564 ด้านผู้เรียน 1. นายเดชาวัฒน์ดาทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัล เยาวชนแบบอย่าง การปฏิบัติตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ดีเด่นระดับภาค 2. นางสาวภัทรพรเต็มใจ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้รับคัดเลือกเป็นประธานสภานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ และรางวัลผู้มีความกตัญญู รักเทิดทูนศาสนาพระมหากษัตริย์ และมีจิตอาสาทำความดีช่วยเหลือสังคม โครงการเด็กดีของสังคม จากสพท.และธนาคารออมสิน 3. นางสาวสุดารัตน์แท่นทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณ 2564 จากกระทรวงวัฒนธรรม 4. เด็กหญิงพิมพ์ชนกสุขสาร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้รับรางวัลเด็กดีเด่น จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช 2565 จากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์ 5. นายทิติวัฒน์เอกรักษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคลิปในหัวข้อ เรื่องดีๆที่บ้านฉัน ในกิจกรรมการประกวด สื่อสร้างสรรค์ เครือข่ายครอบครัวคุณธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ 6. นักเรียนทีมโรงเรียนรมบุรีพิทยาคม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมสื่อภาพยนตร์สั้นต้านทุจริต การแข่งขันกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต 7. นักเรียนทีม To be Number One โรงเรียนรมบุรีพิทยาคม ได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขัน To be Number One Teen Dancersize Thailand Championship 2022 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดนครราชสีมา 8. นักเรียนทีมห้องอาหารบ้านรมบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวด Best Practice ประเภทนักเรียน จากกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกประจำปีการศึกษา 2564 9. นักเรียนทีมโรงเรียนรมบุรีพิทยาคม ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ การแข่งขัน MV ประกอบเพลงส่งเสริมการทำประกันภัย โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย จากสำนักงานคปภ. 10. นักเรียนทีมโรงเรียนรมบุรีพิทยาคม ลูกรมบุรีทำดีด้วยหัวใจ ได้รับรางวัล โครงงานคุณธรรมดีเด่นระดับประเทศ งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน พระพุทธศาสนา ประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้านผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. นายปัญญากุลแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัล ผู้บริหารลูกเสือดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2564 และได้รับรางวัลผู้บริหารดีศรีรัชมังคลาภิเษกจากกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกประจำปีการศึกษา 2564 2. นางสาวยานิสาสอนอิน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice เรื่อง RBP T Change to New Normal ปรับโหมดการเรียนรู้สู่ออนไลน์ ไม่ให้ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง 3. นางสาวลัดดาฉายละอ ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ประเภทครู และรางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 19 ประจำปี 2565 4. นางพนัดดากลีบม่วง และนายอภิชิตกลีบม่วง ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ1ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ภาพยนตร์สั้น สื่อป้องกันการทุจริต และได้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวด โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ของสำนักงานคปภ.ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ 5. นายชัยยะทิ้งแสน ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตประจำปี 2564 ระดับทองอันดับ 2 รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี 2564 รางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 19 ประจำปี 2565 และรางวัลเพชรรัตนโกสินทร์ประจำปี 2565 6. นางวนิดาจานิกร และนางนภาพรฉลูรำ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับโล่รางวัล โครงการมหิงสาสายสื่อกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2564 7. นายทัศนัยนกพรม ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และนายอภิชิตกลีบม่วง ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้รับรางวัล Top Volunteer Award ประจำปีการศึกษา 2564 8. นายทฤษฎีบุญนำพา ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับรางวัล ครูผู้กำกับลูกเสือดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2564 9. นายวุฒิพงษ์ยอดน้ำคำ และนายวัชรินทร์เจาะประโคน ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน โครงงานคุณธรรมดีเด่นระดับประเทศ งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านพระพุทธศาสนา ปี 2565 10. นายธนิตมาพิทักษ์ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับ 4 การประกวด Best Practice ประเภทครูผู้สอน จากกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกประจำปีการศึกษา 2564 11. นางสาวชยานิตทบวัน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และนางลัดดาฉายละอ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลชนะเลิศ การประกวด Best Practice จากกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกประจำปีการศึกษา 2564 12 นางสาวชยานิตทบวัน นางพันวิราสามารถ นางสาวพิทยาพันธชัย นางวนิดาจานิกร นางสาวสกาวเดือนบุลาลม นางสาวสุดารัตน์ประกอบดี นายอภิชิตกลีบม่วง นางสาวพิสุการสิงเสน และนายชัยยะทิ้งแสน ได้รับรางวัล ครูดีศรีรัชมังคลาภิเษกจากกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกประจำปีการศึกษา 2564 ด้านสถานศึกษา 1. โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้รับรางวัลเหรียญเงิน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2564 ระดับภูมิภาค จากครุสภา ชื่อผลงาน Smart RBP สู่วิถีพอเพียง 2. โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2564 3. โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้รับรางวัล โครงการแนะแนว ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับเหรียญเงิน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ 4. โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ภาพยนตร์สั้น สื่อป้องกันการทุจริตการแข่งขัน กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน และการประกวดแข่งขัน กิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา 2564 5. โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 3 ในการประกวด Best Practice ประเภทโรงเรียน การประชุมสัมมนา การแสดงผลงานทางวิชาการ กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกประจำปีการศึกษา 2564 ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือในการพัฒนาอย่างทุ่มเทของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อสร้างให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ให้โอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง สร้างเยาวชนที่มีศักยภาพ ให้เกิดการพัฒนาระดับสูงสุด เพื่ออำนวยประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติสืบไป โรงเรียนรมบุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกขอขอบคุณทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกรักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ โรงเรียนรมย์บุรีพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกสวัสดีค่ะ